มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งโดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมอบหมายให้ทีมบรรเทาสาธารณภัยนำโดยนายสมบูรณ์ขวัญอ่วมหัวหน้าแผนกบรรเทาสาธารณภัยจัดทีมกู้ชีพกู้ภัยพร้อมรถกู้ชีพเรือท้องแบนอุปกรณ์การช่วยเหลือพร้อมอาหารสำเร็จรูปปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปและอาหารสุนัขและแมวมุ่งหน้าสู่จังหวัดสระแก้วอีกครั้งเพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในทันทีด้วยการจัดตั้งกองอำนวยการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเพื่อประสานการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ณเทศบาลบ้านใหม่หนองไทรอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว และในวันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมบรรเทาสาธารณภัยจัดรถพร้อมเรือท้องแบนจำนวนสามลำเร่งลงพื้นที่ประสบภัยณตำบลหนองเทาและตำบลฟากห้วยอพยพประชาชนและผู้ป่วยออกจากพื้นที่และลงพื้นที่ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วนำน้ำดื่มสะอาดพร้อมถุงยังชีพบรรจุอาหารสำเร็จรูปปลากระป๋องและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชุดออกแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้น ทั้งนี้มูลนิธิยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อประเมินและเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านต่างๆต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ลเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง
ครับผม